เจ้าหญิงแห่งวงการคุชชั่นแบบบิ๊กก็ต้องรีวิวคุชชั่นซองด้วย จะเป็นคุชชั่นให้ได้ บอกก่อนเลยว่าเนื้ออันเนี้ยสีอ่ะไม่ค่อยถูกใจบิ๊กเท่าไหร่ อื่นก็มีส่วนดีเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังทีละจุด เดี๋ยวไปเรียกรองพื้นซองเขาน้อยใจเขาอุตส่าห์แบบ สวัสดีค่ะกลับพบกับบิ๊กแล้วนะคะ วันนี้ยังอยู่ในหมวดรองพื้นซองจากร้านสะดวกซื้ออยู่นะคะ รอบนี้มาในคุชชั่นซอง เจ้าหญิงแห่งวงการคุชชั่นแบบบิ๊กก็ต้องรีวิวคุชชั่นซองด้วย เชื่อว่าหลายคนต้องใช้แบรนด์ Merrezca มาก่อนบิ๊กก็เคยใช้แล้วก็ทำรีวิวด้วยกรุบกรุบกริบกริบไป ล่าสุดก็คือรีวิวตัว CC เขียวของเขาไปนะคะ ก็อันนั้นดีมากนะ เป็น CC ที่ให้การปกปิดแต่ว่าบางเบา แล้วก็มาช่วยในการ correct สีแดงจากสิวเรานะใครเป็นสิวแบบผิวแดงเยอะบนใบหน้าอย่างเงี้ยก็ CC ตัวนั้นตอบโจทย์ แต่วันนี้รอบนี้เรามากับตัวนี้ค่ะ Merrezca Visi Gluta Essence Cushion SPF 50 บวก PA บวกบวกบวก จะเป็นคุชชั่นให้ได้ คุชชั่นซองนะคะ ตัวนี้มีส่วนผสมจากวิตามินซีช่วยในการลดเลือนจุดด่างดำหากใช้เป็นประจำ คือเราก็ไม่ได้หวังผลวิตซีอะไรหรอก เราก็มาแบบ นี่แต่งหน้าแล้วมันจะติดทนหรือเปล่า จะหยือจะหยาไหมนะ ไม่เข้าใจทำไมต้องทำเป็นแบบคุชชั่นซอง คือถ้ามีคำว่าคุชชั่นแล้วมันจะดูขายดีหรอ แบบดูดึงดูดลูกค้าได้หรอ จริงๆก็ทำเป็นรองพื้นซองธรรมดาได้ไหม หรือยังไง ไม่เข้าใจเหมือนกัน ตัวนี้นะคะก็เป็น 2 in 1 Makeup พร้อมบำรุง อย่างที่บอกไปว่ามีวิตามินซีนะคะมาช่วยในการบำรุง แล้วก็มีกูต้าด้วย ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นสัมผัสบางเบา ปกปิดผิวเนียน แล้วก็คุมมันกันน้ำ ก็ดูเป็นคำเคลมของรองพื้นซองในร้านสะดวกซื้อทั่วๆไปเนาะ แบบคุมมันปกปิดกันน้ำกันเหงื่ออะไรเงี้ย สีที่ได้มานะคะ มีสีเดียวในร้านสะดวกซื้อคือ Light Beige มาลองที่เนื้อกันเลย บอกก่อนเลยว่า เนื้ออันเนี้ย สีอะไม่ค่อยถูกใจบิ๊กเท่าไหร่ คือเขาเป็นสีเนื้อ มีความเจือชมพูนิดๆ จริงๆที่บีบออกมาแรกๆมันจะดูแบบเหลืองๆใช่ไหม แต่พอเกลี่ยๆไปแล้วเซ็ตตัวไปแล้วอ่ะ มันมีความนูช่ออมชมพูหน่อยๆ แล้วมันไม่ได้ทำให้บิ๊กหน้าดูผ่องอ่ะ บอกไว้เลยว่าไม่ชอบตรงนี้ แต่ส่วนอื่นก็มีส่วนดี เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังทีละจุด มาไม่ชักช้าเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย เพราะวันนี้มีร่องรอยต่างๆที่ต้องถูกปิดไปเหมือนกัน ใช้พัฟ Skintific เหมือนเดิม หนึ่งคือสัมผัสบางเบาจริง เนื้อเขาบางมากทุกคน coverage ก็ดีนะ อันนี้บิ๊กลงไม่ได้แบบ layer เยอะมาก บางๆ ก็ ปิดไปได้เกือบหมดเลยนะ ทำให้ผิวเราดูแบบเรียบเนียน สีผิวดูสม่ำเสมอกันมากขึ้น เบลอ รูขุมขนจุดต่างๆไปได้ดีดูสิ นี่ค่ะ before and after อุ้ย รองพื้นซองเนี่ยเขาทำดีอยู่เนาะ ไม่ได้สิต้องเรียกเขาว่าคุชชั่นแบบซอง เพราะเขาเป็นคุชชั่นไง เดี๋ยวไปเรียกรองพื้นซองเขาน้อยใจ เขาอุตส่าห์แบบสถาปนาตัวเองเป็นคุชชั่น ดีเลยทุกคนปกปิดดีเบลอผิวสวยนะคะ สัมผัสบางเบาแบบบางเบาจริง แล้วเป็น finish matte นะ ส่วนตัวบิ๊กรู้สึกว่าเป็น finish matte แต่ว่าไม่ได้ matte แห้งดูแน่นผิวจนเกินไปยังมีอาการแบบ เล่นแสงบริเวณจุดกระทบโหนกแก้มหน้าแก้มใดๆอยู่ถือว่าดี มาบิวเพิ่มไหม บิวเพิ่มตรงที่มีรอยสิวหน่อยๆ ประมาณ 80% ทั่วๆไปการปกปิดก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกปิดสูง แต่ว่ายังดูแบบบางเบาไม่ได้ดูหนาโบกจนเกินไป ซึ่งเอาจริงๆแล้วรองพื้นคุชชั่นอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันดูใช้แล้วดูหนาเตอะมันดู out of trend มันดูตกเทรนไปแล้วนะทุกคน ซึ่งตัวนี้ทำได้ดีบางเบาจริง แต่ว่ายังให้การปกปิด และว่าผิวดูเป็นธรรมชาติลงอีกข้างหนึ่งกันค่ะ อุ้ยเนื้อเขาก็เหลวใช้ได้นะเนี่ย เทไว้บนมือก็ไหลๆไม่ได้ครีมมี่มาก สิวตรงนี้นะคะพี่ก็พยายามบิวเพิ่มไปแล้วก็ปิดความแดงอะไรไปได้ประมาณนึง แต่ว่าความแบบนูนตีดีก็ยังปิดไปไม่มิดเท่าไหร่ก็เข้าใจได้ ภาพรวม2ด้าน สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ หน้าดูเนียนมาก แล้วก็มีความแบบฉ่ำเล็กๆ dewy หน้าแก้มหน่อยๆ ให้มันแบบฉันยังเป็นคุชชั่นอยู่นะ ไม่ได้เป็นแบบรองพื้นธรรมดาทั่วไปที่ดู matte ดีเลย เดี๋ยวพี่ขอไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือกันนะคะ เดี๋ยวกลับมาดู finish look กันอีกทีนึงว่าเป็นยังไงบ้าง กลับมาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาลองลิปสติกใหม่ ให้เพื่อนๆดู คือสำหรับคนอื่นอาจจะเก่าแล้วแหละ แต่บิ๊กเพิ่งได้มานะ เป็นลิปจาก dasique นะคะ รุ่น Melting Candy Balm คือพอซื้อตัวกาล่ามาแล้วชอบใช่ไหมก็เลยไปลองดูว่าแบบลิป แบบกดๆแบบนี้มันมีแบรนด์ไหนบ้าง ก็เห็นมี dasique คืออยากได้ทาร์ตบาราคูจ้ามาก แต่ว่าแพงอ่ะไม่มีตังค์ ก็เอาราคาหลักร้อยย่อมเยาไปก่อน บิ๊กซื้อมาเป็นเบอร์3 เบอร์3สี Rose Milk Tea มันจะกดเยอะไปด้วย อุ้ย อันนี้เนื้อมันแบบละลายกว่าตัวกาล่า แต่พอเนื้อมันละลายกว่ารู้สึกว่ามัน control ค่อนข้างยาก แต่ต้องมาดูอีกทีนึงว่าความชุ่มชื้นจะสู้กาล่าได้หรือเปล่า คือกาล่าความชุ่มชื้นคือปังมาก ถ้าตัวนี้ชุ่มชื้นเท่ากาล่าก็ ขึ้นแท่น มาดู finish หน้า finish ผิวไม่มีเซตแป้งบริเวณใต้ตา T-zone บ้างเล็กน้อยกรุบกรุบกริบกริบนะคะ ผิวยังสวยอยู่ ตอนนี้เป็นเวลา 7:30 นะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีหนึ่งตอนเย็นนะว่าจะเป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 5:34 ค่ะ ก็ผ่านไปแล้วประมาณ 10 ชั่วโมงกับหน้านี้ วันนี้ด้วยคุชชั่นแบบซองจาก Merrezca ค่ะ Vit C Gluta Essence Cushion นะคะ เป็นไงบ้าง ภาพรวมบิ๊กรู้สึกว่าทำได้ดี เป็นคุชชั่นซองที่เลิศภาพรวมเลิศนะคะ แต่บริเวณจมูกไม่มีเช็ดน้ำมูกก็จะหลุดไปบ้างนะ แต่ยังถือว่าโอเคสวยอยู่ไม่ได้แย่เลย บริเวณคางที่บิ๊กชอบเป็นคราบวันนี้ก็มีน้อยนะ เป็นคราบน้อยนะคะ ประทับใจมาก ส่วนความมันก็มีหน้าแก้ม T-zone บ้างกรุบกริบ ซึ่งบิ๊กถือว่าเป็นความมันในระดับที่ว่าไม่ได้เยอะจนเกินไป หน้ายังดูสุขภาพดีอยู่นะคะ ไม่ได้แบบดูแย่ดูเยอะจนเกินไปนะทำได้ดีอ่ะ แต่ส่วนตัวแล้วอ่ะบิ๊กไม่ค่อยชอบสีคุชชั่นตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ พอมันตกเย็นแล้วอ่ะ ด้วย undertone ที่มันออกทอง neutral อมชมพูนิดๆนะคะ มันเลยทำให้หน้าบิ๊กในกระจกที่บิ๊กเห็นอ่ะ มันไม่ได้ดูเหลืองผ่อง ความสว่างอ่ะมันพอดีกับหน้าบิ๊กแหละ แต่ undertone มันไม่ได้อ่ะคือถ้า undertone มันเหมือนกับตัว Merb อ่ะมันจะดีมากเลย 2 ตัวนี้ภาพรวมการติดทนการคุมมันต่างๆบิ๊กว่าเหมือนกันนะ แต่แค่ตัวนี้มันจะออกโทนเหลืองถูกใจบิ๊กมากกว่า อันนี้มันจะออกติ่งชมพูนิดๆนึงนะใครชอบ undertone ยังไงก็ไปเลือกซื้อตามกันได้นะคะ ใครชอบโทน warm tone เหลืองๆมา Merb ใครชอบแบบผิว neutral หน่อยไม่ได้เป็นสาวผิวเหลือง warm tone ก็มาทาง Merrezca นะคะ ซึ่งทั้งสองอ่ะภาพรวมดีทั้งคู่นะ วันนี้สรุปการใช้งานนะคะสำหรับน้อง Merrezca Vit C Gluta Essence นะบิ๊กว่าเป็นคุชชั่นซองที่ดีทำดีทำถึงตั้งชื่อว่าคุชชั่นแล้วก็ทำได้ดีนะคะ ภาพรวมอ่ะถ้าจะหักคะแนนก็คงจะหักแค่ undertone สีที่มันไม่ค่อยถูกใจบิ๊กเท่าไหร่ก็เอาไป 9.5 เต็ม 10 แล้วกัน เพราะว่าการคุมมันการติดทนต่างๆคือโอเคเลย แล้วบริเวณที่บิ๊กแบบมีสิวมันก็ไม่ได้ดูแบบแห้งแครกแตกจนน่าเกลียดนะคะ ใครสนใจน้องอยู่นะคะ ก็ดูคลิปบิ๊กจบแล้วไปซื้อเลยราคา 49 บาทคือถูกมากนะคะ มีขายตามร้านสะดวกซื้อต่างๆนะ เดี๋ยวบิ๊กทิ้งช่องทางออนไลน์ไว้ให้ด้วยก็ได้เผื่อใครสนใจนะคะ วันนี้บิ๊กต้องลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel bbingbig ค่ะ